กระแสข่าวที่สร้างแรงสั่นสะเทือนวงการความมั่นคงในภูมิภาคกำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง เมื่อสื่อกัมพูชาบางสำนักได้โพสต์พิกัดที่อ้างว่าเป็นฐานปฏิบัติการเครื่องบินรบ F-16 ของไทยที่จังหวัดนครราชสีมา โคราช พร้อมแนบข้อความลักษณะเตือนให้ไทย ระวังตัว เหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งนักวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและประชาชนจำนวนมากต่างจับตาอย่างใกล้ชิด เพราะเป็นพฤติกรรมที่ไม่เคยเกิดขึ้นในระดับประเทศเพื่อนบ้านแบบเปิดเผยเช่นนี้เมื่อก่อนการเผยแพร่พิกัดหรือข้อมูลเกี่ยวกับโครงสร้างทางทหารเป็นประเด็นละเอียดอ่อนที่อาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพและความไว้วางใจในภูมิภาคยิ่งเมื่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามีประวัติความตึงเครียดเป็นระยะการโพสต์ดังกล่าวจึงถูกมองได้ทั้งในมุมของการข่มขู่การส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์หรือแม้แต่เป็นสงครามข้อมูลข่าวสาร Information Warfare ที่ต้องการทดสอบปฏิกิริยาของไทยขณะเดียวกันฝ่ายไทยยังคงรักษาท่าทีระมัดระวังโดยกองทัพยังคงรักษาความพร้อมรบตามมาตรฐานปกติไม่มีการยกระดับใดเป็นพิเศษแต่เพิ่มการเฝ้าระวังและตรวจสอบข้อมูลที่ถูกเผยแพร่เพื่อประเมินความน่าเชื่อถือกระแสสังคมไทยจำนวน มากมองว่าการโพสต์ของกัมพูชาเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมส่อเจตนาไทยและอาจสร้างความเข้าใจผิดในหมู่ประชาชนทั้งสองประเทศท่ามกลางสถานการณ์ที่มีโอกาสปลุกกระแสชาตินิยมได้ง่ายนักวิเคราะห์จึงเตือนว่าการตอบโต้ด้วยอารมณ์เป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงเพราะอาจทำให้ความตึงเครียดยกระดับเกินความจำเป็นได้หลังจากโพสต์ของกัมพูชาปรากฏบนโซเชียลเพียงไม่นานกระแสวิพากษ์วิจารณ์ก็พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าการเผยพิกัดฐานทัพอากาศเช่นนี้ไม่เพียงขัดต่อมารยาททางการทูตแต่ยังขัดต่อหลักความปลอดภัยแบบสากลกา และเปิดเผยข้อมูลเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศเพื่อนบ้านมักถูกมองว่าเป็นการเล่นกับไฟเพราะอาจสร้างความเข้าใจผิดในระดับนโยบายความคลาดเคลื่อนเพียงเล็กน้อยสามารถกลายเป็นข้อขัดแย้งทางทหารได้ในอนาคตโดยเฉพาะหากมีการใช้ข้อมูลดังกล่าวบิดเบือนต่อยอดในสื่อออนไลน์ปัจจุบันสงครามข้อมูลกำลังกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในหลายพื้นที่ของโลกและการปล่อยข่าวที่จงใจทำให้สังคมตื่นตระหนกสามารถส่งผลกระทบได้กว้างไกลเกินกว่าที่คาดคิดฝ่ายวิเคราะห์ยังระบุว่ากัมพูชาอาจพยายามใช้เหตุการณ์นี้สร้างแรงกดดันทางการเมืองภายในประเทศเมื่อ รัฐบาลกัมพูชากำลังต้องการสร้างภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งเพื่อรับมือปัญหาเศรษฐกิจและแรงกดดันจากฝ่ายค้านการกระทำเช่นนี้จึงอาจเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างศัตรูภายนอกเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของสังคมในขณะที่ฝ่ายไทยยังคงยึดหลักไม่โต้ตอบในเชิงปลุกปั่นเพราะมุมมองของกองทัพชัดเจนว่าการรักษาความสงบในภูมิภาคเป็นผลประโยชน์ร่วมกันของทุกฝ่ายโดยเฉพาะในพื้นที่เศรษฐกิจชายแดนที่กำลังเติบโตซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงจากความตึงเครียดที่ไม่จำเป็นทุกครั้งหนึ่งในประเด็นที่ถูกหยิบมาถกเถียงมากที่สุดคือเหตุใดกัมพูชาต้องเอ เลือกโพสต์พิกัด F-16 ที่โคราชทั้งที่เป็นความลับเปิดเผยอยู่แล้วว่าไทยมีฝูงบินประจำการอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวข้อมูลส่วนใหญ่มีในแหล่งสาธารณะอยู่แล้วไม่ใช่ความลับทางทหารโดยตรงนักวิเคราะห์จึงมองว่าจุดประสงค์อาจไม่ใช่การเปิดเผยข้อมูลจริงแต่เป็นการส่งสัญญาณเชิงสัญลักษณ์มากกว่าการโพสต์พิกัดจุดยุทธศาสตร์พร้อมข้อความเตือนอาจเป็นความพยายามของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในกัมพูชาเพื่อสร้างภาพว่าประเทศของตนกำลังถูกคุกคามจากภายนอกและต้องแสดงความกล้าท้าทายในสายตาประชาชนแม้สถานการณ์จริงไม่มีภัยคุกคามก็ตามนักวิชา การด้านความมั่นคงระบุว่าวิธีการลักษณะนี้คล้ายกับการแสดงพลังแบบ soft propaganda ที่มักพบในประเทศที่ใช้นโยบายเชิงประชานิยมหรือรัฐบาลที่ต้องการสร้างกระแสสนับสนุนแบบเร่งด่วนนอกจากนี้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังมีจุดอ่อนไหวหลายพื้นที่เช่นการค้าชายแดนการอ้างสิทธิดินแดนและการเมืองภายในของทั้งสองประเทศการเคลื่อนไหวใดๆที่เกี่ยวข้องกับกำลังทหารจึงถูกจับตาเป็นพิเศษการตีความผิดเพียงเล็กน้อยอาจขยายเป็นข้อขัดแย้งได้ง่ายการโพสต์พิกัดฐานทัพโดยไม่คำนึงถึงผลลัพธ์แบบนี้จึงไม่เพียงส่งผลต่อความสัมพันธะ ระหว่างประเทศ แต่ยังส่งผลต่อภาพลักษณ์ของกัมพูชาในเวทีนานาชาติด้วยหลายฝ่ายในไทยแสดงความกังวลว่าการปล่อยข้อมูลเชิงทหารของกัมพูชาครั้งนี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของเกมการเมืองระหว่างประเทศที่ซับซ้อนกว่าในระดับที่คนทั่วไปมองเห็นบางสำนักข่าวชี้ว่ากัมพูชาอาจกำลังพยายามสร้างกระแสเพื่อตอบสนองต่อข่าวหรือเรื่องการจัดซื้ออาวุธใหม่หรือความสัมพันธ์ทางทหารกับประเทศมหาอำนาจที่กำลังจับตาภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การแสดงท่าทีแข็งกร้าวต่อไทยซึ่งเป็นประเทศที่มีบทบาททางทหารสูงในภูมิภาคอาจช่วยให้กัมพูชาแสดงตนว่าเป๊ะ ณพันธมิตรที่พร้อมเผชิญหน้าศัตรูเพื่อหวังประโยชน์จากผู้สนับสนุนภายนอกอย่างไรก็ตามไทยยังคงยึดหลักมิตรภาพและความร่วมมือในระดับภูมิภาคแม้ว่าจะมีเหตุการณ์ยั่วยุต่างๆเกิดขึ้นการตอบสนองด้วยสันติถือเป็นแนวทางที่ทำให้ไทยได้รับความเชื่อถือในระดับนานาชาติและช่วยป้องกันไม่ให้เกมการเมืองของประเทศเพื่อนบ้านกลายเป็นปัญหาความมั่นคงที่ใหญ่กว่าความเป็นจริง ความท้าทายในตอนนี้คือการจัดการข้อมูลออนไลน์ที่อาจถูกบิดเบือนไปไกลกว่าความจริงโดยเฉพาะในโลกยุคโซเชียลที่ข่าวลือแพร่ไวกว่าแถลงการทางการหลายเท่าไทย จึงต้องสื่อสารอย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้ประชาชนตื่นตระหนกเกินจำเป็นและเพื่อรักษาความสมดุลระหว่างความมั่นคงกับเสถียรภาพในภูมิภาคต่อไปหลังจากข่าวการโพสต์พิกัดฐาน F สิบหก ของไทยแพร่กระจายบนโลกออนไลน์หน่วยงานด้านความมั่นคงของไทยได้เริ่มตรวจสอบความเป็นไปได้ว่าพฤติกรรมนี้เกิดจากกลุ่มที่ใกล้ชิดรัฐบาลกัมพูชาหรือเป็นเพียงเพจอิสระที่ต้องการสร้างกระแสเท่านั้น เพราะในยุคดิจิทัลข้อมูลปลอมและการปล่อยข่าวเชิงยุทธศาสตร์โดยกลุ่มเอกชนสามารถทำให้สถานการณ์บานปลายได้อย่างง่ายดายแม้โพสต์นั้นจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลโดยตรงก็ตามผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าการตอบโต้โดยใช้คำพูดรุนแรงหรือการปะทะทางวาจาระหว่างประชาชนของสองประเทศจะยิ่งเป็นเชื้อไฟให้ข้อมูลเท็จเติบโตการสร้างบรรยากาศสงบจำเป็นต้องมีการสื่อสารจากภาครัฐที่ชัดเจนและต้องแยกแยะระหว่างการปล่อยข่าวในโลกโซเชียลกับจุดยืนอย่างเป็นทางการของรัฐบาลกัมพูชาขณะเดียวกันกองทัพไทยได้ย้ำว่าข้อมูลด้านยุทธศาสตร์จำนวนมากเช่นพิกัดฐานทัพหรือเส้นทางฝึกบินเป็นสิ่งที่ประเทศในภูมิภาคต่างมีอยู่แล้วผ่านช่องทางข่าวกรองปกติการเผยแพร่บนโซเชียลจึงไม่ใช่ภัยคุกคามแท้จริงแต่สิ่งทอ นี่น่ากังวลคือเจตนาที่อยู่เบื้องหลังหากการกระทำมุ่งสร้างความเกลียดชังก็อาจทำให้บรรยากาศระหว่างประเทศเพื่อนบ้านแย่ลงได้ในระยะยาวไทยจึงเลือกแนวทางที่ระมัดระวังเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อเกมข้อมูลที่อาจตั้งใจยั่วยุให้เกิดปฏิกิริยารุนแรงความเคลื่อนไหวด้านข้อมูลข่าวสารครั้งนี้ยังทำให้นักวิเคราะห์ตั้งคำถามว่ากัมพูชากำลังใช้ยุทธศาสตร์การสร้างความได้เปรียบทางจิตวิทยาต่อไทยหรือไม่เพราะการโพสต์ข้อมูลเชิงยุทธศาสตร์เช่นพิกัดฐานทัพอาจหมายถึงการแสดงให้เห็นว่าตนมีความสามารถในการสอดแนมและติดตามขีดความสา มารถทางทหารของไทยอย่างใกล้ชิดการสร้างภาพลักษณ์ว่าตนรู้ทุกอย่างสามารถกดดันฝ่ายตรงข้ามทางอ้อมโดยหวังผลให้ไทยเกิดความลังเลหรือเพิ่มภาระด้านการป้องกันโดยไม่จำเป็นซึ่งถือเป็นเทคนิคหนึ่งของสงครามจิตวิทยาสมัยใหม่อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าไทยเป็นประเทศที่มีระบบข่าวกรองและการป้องกันภัยทางอากาศที่เข้มแข็งการเผยข้อมูลที่คลาดเคลื่อนหรือเกินจริงจึงไม่สามารถสร้างความเสียหายในเชิงยุทธศาสตร์ได้จริงจุดที่อ่อนไหวมากกว่าคือผลกระทบด้านภาพลักษณ์ เพราะเมื่อข่าวลักษณะนี้ถูกเผยแพร่ประชาชนที่ไม่เชี่ยวชาญ ยอดเข้าใจผิดว่าไทยกำลังถูกคุกคามหรือสอดแนมซึ่งสามารถกระทบต่อความเชื่อมั่นในเสถียรภาพของประเทศได้ไทยจึงต้องใช้ความรอบคอบทั้งในระดับนโยบายและการสื่อสารสาธารณะเพื่อป้องกันไม่ให้ข่าวปลอมและข้อมูลบิดเบือนถูกใช้เป็นเครื่องมือทำลายความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศหรือความมั่นคงของภูมิภาคโดยรวมด้านกัมพูชาเองแม้ยังไม่มีคำชี้แจงอย่างเป็นทางการแต่ก็เกิดกระแสแบ่งฝ่ายในโลกออนไลน์ของกัมพูชาด้วยเช่นกันบางกลุ่มเห็นว่าการโพสต์ดังกล่าวเป็นการปกป้องประเทศหรือแม้แต่การอ้างว่ากัมพูชาต้องเตรียมพร้อมต่อภัยจากตา งชาติในขณะที่อีกหลายฝ่ายมองว่านี่เป็นเพียงการกระทำที่สร้างปัญหาโดยไม่จำเป็นเพราะไทยและกัมพูชามีความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการค้าและคนงานข้ามแดนจำนวนมหาศาลซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงจากความตึงเครียดทุกครั้งที่เกิดความเข้าใจผิดนักเศรษฐกิจของกัมพูชาบางคนเตือนว่าหากภาครัฐปล่อยให้กระแสชาตินิยมรุนแรงเกินไปอาจทำให้ความร่วมมือสำคัญอย่างการค้าชายแดนสะดุดโดยเฉพาะพื้นที่ปอยเปตอรัญญประเทศที่มีมูลค่าการค้าหลายหมื่นล้านบาทต่อปีผู้ประกอบการกัมพูชาหลายรายเริ่มแสดงความกังวลว่าข่าวลักษณะนี้อาจทำให้ไทยเข้มงวด ห้ามความปลอดภัยและกระทบการสัญจรของแรงงานที่ต้องเดินทางเข้ามาทำงานในไทยทุกวันความตึงเครียดทางโซเชียลมีเดียจึงกำลังสร้างแรงกดดันต่อเศรษฐกิจจริงของทั้งสองประเทศนักวิเคราะห์จึงมองว่าการโพสต์พิกัดฐานทัพครั้งนี้ไม่ได้กระทบเฉพาะด้านความมั่นคงเท่านั้นแต่ยังกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนรวมถึงภาพลักษณ์ของกัมพูชาต่อสังคมโลกที่กำลังมองว่าเหตุการณ์นี้อาจไม่ได้เป็นเพียงการโพสต์เล่นๆแต่เป็นสัญลักษณ์ของความไม่มั่นคงทางการเมืองภายในประเทศด้วย